สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมเรามาตลอดเวลานะครับสิบกว่าปีนี้และนี่ก็เป็นปีใหม่และนี่เป็นครั้งแรกเราที่ได้ออกอากาศทางไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้นำทั้งความสุขความบันเทิงและความอร่อยมามอบให้กับท่านผู้ชมเป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เราก็จะทำอย่างนั้นจริงๆนะ
ครับ
ครับ
ตั้งใจอย่างนั้น
ใช่ครับ
ตั้งใจจะนำแต่สิ่งดีๆมามอบให้กับท่านเป็นความรู้สึกดีๆของเราที่มอบให้ผมการันตีที่อย่างว่าในครัวคุณต๋อยในทุกๆอย่างเราเฟ้นหาจริงๆเราหาร้านที่ดีที่สุดหาร้านที่เขาเอาสูตรมาให้กับเราแล้วนำความอร่อยมามอบให้กับท่านผู้ชมได้จริงๆ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะครับไม่มีการโกหกไม่มีการหลอกลวงไม่มีการมาบอกว่าไอ้นี่ไอ้นั่นเพราะรับตังค์ร้ายรายการเราไม่ได้รับตังค์ใครเราไม่ได้รับโปรโมทในตรงนี้เราทำไม่ได้เพราะมันเป็นอาหารเราก็เลยคิดว่าจริงๆพูดตรงๆเลยนะเขาก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยอยู่แล้วเราไม่ได้ไม่ได้ไปหากินกับเขาต่ออีกทีมีบางร้านเขาร่ำรวยนะครับแต่เมื่อมีกฎกติกานี้แล้วก็เลยใช้กฎกติกาเดียวกันหมด
ครับ ไม่เลยครับ ใช่ครับ
ทั้งร้านร่ำรวยและไม่ร่ำรวยนำสิ่งดีที่สุดมอบแก่ท่านนะครับ
ครับ เช่นเดียวกับวันนี้นะครับผมสิ่งดีๆที่สีสันสวยสดใสนะครับ ขอบคุณนะครับบอลลูนคลับครับ
ที่มอบให้กับเรานะครับแล้วก็คือความสุขที่มอบกับท่านผู้ชมด้วย
ครับ
แล้วก็ช่วงปีใหม่นะครับเผื่อใครแบบเออหิวอยากทานนู่นนี่นี่นั่นครัวคุณต๋อยเพลสเราเปิดนะครับอยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะครับก็มีร้านอาหารมากมายและเปิดได้สิบโมงจอดรถสะดวกที่นั่งแอร์เย็นเจี๊ยบ
ใช่ครับ
ครับ
แต่นี่เวลาที่มันมีความเขาเรียกว่าความเชื่อที่เป็นสิริมงคลแก่ตัว
อ่า
ต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะ
อ่า คืออันนี้เรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยหามารอวันนี้เลยอ่ะ
ใช่
คือต้องบอกก่อนว่าหนูว่ามีทุกประเทศนะ
มันทำได้ทีเดียว ทุกๆทุกแห่งในโลก
ทุกประเทศในโลกหนูว่ามีเวลาเฮ้ยเขาก็มีความเชื่อของเขาว่าเฮ้ยปีใหม่ควรจะกินอะไรเพื่อจะเป็นสิริมงคลเป็นสิ่งที่ดีแก่ชีวิตเขา
อย่างญี่ปุ่นก็จะมีโซบะมีอะไรเงี้ย
เขาต้องกินเส้น
อุ้ยเขามีเป็นเป็น
กินเส้น
ยาว
เป็นถาดเลย
ยาวๆอะไรเงี้ย
ครับ
ญี่ปุ่นมีเป็นถาดเลยมีไอ้นู่นนี่นี่นั่นเยอะแยะหนูเคยไปช่วงปีใหม่หนูจะได้กินตลอด
ครับตอนนี้เราก็เลยนำเรื่องราวของเมนูอาหารที่ควรกินต้อนรับปีใหม่มาฝากท่าน
คือนอกจากเมนูยอดฮิตแบบที่เรากินกินกันเป็นปกตินะครับอย่างเช่นพวกลาบอย่างเงี้ยให้เรามีลาบอะไรเงี้ยมีผัดให้แบบอายุยืนยาว
ต้องกินแล้ว อ่า อ่า ใช่
ปลานึ่งเต้าหู้ที่มีความหมายดีๆนะครับเพื่อให้เฮงๆรับปีใหม่เนี่ยยังมีอาหารจานเดียวที่แบบง่ายๆ
อืม
เราสามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีความหมายดีๆนะครับกินแล้วก็จะแบบเฮงๆรับปีใหม่เช่นกัน
อืม
อันแรกคือข้าวหน้าเป็ดครับ
ครับ
คือเป็ดเนี่ยครับเป็นตัวแทนของสัตว์ปีกเป็นมงคลกับชีวิตนะครับทำให้ชีวิตมีแต่ความสันติร่มเย็นอีกทั้งเป็นหนึ่งในเมนูซาแซหรือเนื้อสัตว์สามชนิดที่ใช้สำหรับในการไหว้เจ้าก็หมายถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ครับความมั่งคั่งครับความร่ำรวยความบริสุทธิ์สะอาดแล้วก็ความสามารถในการ ในการงานนะครับความสามารถในการทำหน้าที่ในการงานเมนูเป็ดๆที่คนนิยมกินกันนะครับก็จะมีแบบว่าเป็ดย่างอบน้ำผึ้งเงี้ย
ครับ
เป็ดปักกิ่ง
ครับ
เป็ดพะโล้สับทั้งง่ายๆเลยหาใกล้บ้านเลยข้าวหน้าเป็ดสักจานครับก็ชีวิตจะได้มีแต่ความสงบสุขอันนี้เป็นความเชื่อหนึ่ง
แต่ เกี่ยวกับเป็ดใช่ไหม
เป็ด
เป็ด
แต่ว่าปีใหม่เนี่ยผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้ว
อืม
ก็จะมักจะให้สามีเนี่ยกินเป็ด
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าเวลาไปเที่ยวไปดื่มกับเพื่อนไปแฮงเอาท์กับเพื่อนเนี่ย
อ่า
ปุ๊บพอกินเป็ดปั๊บ
กลับบ้าน
เป็ดก็จะกลับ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 
อ๋อ เข้าใจแล้วโอเคครับ
โอเค
หลังจากเป็ดไปแล้วคราวนี้ก็ต้องไก่บ้าง
ไก่แล้วก็อย่างข้าวมันไก่เงี้ยครับคุณผู้ชมครับคือก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความขยันทำมาหากินความหมายก็คือทำให้เกิดความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความกล้าหาญมีสติปัญญามีความเที่ยงตรงนะครับข้าวมันไก่จึงเป็นเมนูอาหารจานเดียวง่ายๆที่เราหารับประทานได้ง่ายได้โปรตีนด้วยครับแล้วก็เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง
อันนี้อันนี้ผู้หญิงให้ให้ผู้ชายกิน
ทำไมอีกอะ
อันนี้อันนี้ข้าวมันไก่นี่ผู้ชายจะให้ผู้หญิงกินโ
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรอะ
ดยเฉพาะคนที่แต่งงานมานานๆ
ทำไม
เอ้าคุณไม่เคยเห็นไก่ขันตอนเช้าเหรอ
ไม่รู้
ยังไง
อยู่กันโลกโลก อยู่กันโลกโลก
คนร้องเอกเอกเอกโอ้ นี่เป็นเมนูแบบของครัวคุณต๋อยเพราะรายการเราคนที่ดูและคนที่มีรายได้ก็ไม่ได้แบบเช่นว่าโอ้โหจะสูงเสริงอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าทุกๆคนน่าจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ครับ
เมื่อมีสิทธิ์เท่าเทียมกันไม่ว่าท่านจะรายได้เท่าไหร่ท่านก็กินได้แน่นอนข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่อย่างนี้ที่พูดแล้วยังมีเรื่องราวของซาลาเปาอีก
ข้าวมันไก่ ซาลาเปา
คือซาลาเปาคำว่าเปาก่อนคำว่าเปาอะครับคือในภาษาจีนเนี่ยเขาจะหมายถึงห่อครับจึงมีความเชื่อในเรื่องว่าหากนำมาไหว้เจ้าก็จะช่วยห่อเงินห่อทองห่อความโชคดีแบบนี้ นะครับก็คือห่อความโชคดีมาให้ลูกหลานเพราะฉะนั้นการกินซาลาเปาจึงหมายรวมไปถึงการกินอาหารมงคลเพื่อความโชคดีร่ำรวยเช่นกัน
นั่น
คนจีนก็กินอันนี้เพราะหากินได้ง่ายในช่วงปีใหม่
ครับเพราะฉะนั้นหาได้ซาลาเปาหาที่ไหนก็ได้อีกอันหนึ่งที่มันน่าแปลกใจมากสาหร่ายทะเล
ครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับสาหร่ายเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมีโปรตีนไอโอดีนโฟเลตแมกนีเซียมเหล็กแคลเซียมนะครับช่วยบำรุงแล้วก็ปกป้องร่างกาย
ครับ ครับ
สาหร่ายก็จะเป็นแบบว่าการแบบโกยเงินโกยทองพันกันกันไว้อะไรเงี้ยให้อยู่กับเรา
คิดว่าอย่างนั้น
คิดว่าอย่างนั้น
แล้วสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือขนม
ขนมครับอันนี้เราวันนี้เราจะพูดถึงขนมถ้วยฟูนะครับ
ครับ
คือขนมถ้วยฟูเนี่ยเป็นขนมหวานมงคลของทั้งไทยและจีนมีความหมายเนี่ยก็คือเฟื่องฟูเจริญงอกงามรุ่งเรืองทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมดังหวังนิยมใช้ในงานพวกพิธีมงคลต่างๆแล้วก็ไหว้เจ้าในช่วงตรุษจีนเพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่นี้ถ้าคุณกินขนมถ้วยฟูนี่คุณจะโชคดีฟันธง นี่เป็นแบบนี้เลย
ตอนแรกพูดภาษาไทยดีๆอยู่เนี่ยนะฮะไปไปมากลายเป็นตรุษจีนไปเฉยเลยผมก็งงมากนะฮะแต่นี่ก็คือขนมที่เป็นขนมมงคลนะครับแล้วก็อย่าพลาดนะครับครัวคุณต๋อยเพลสเปิดทุกวันวันนี้ก็เปิดที่คริสตัลนะครับเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราเรามีอาหารรอท่านอยู่ที่นั่นและความอร่อยเราการันตีเปิดตั้งแต่เช้า
สนุกสนุกครับปีใหม่ ใช่ครับ
สิบโมงจนถึงสองทุ่มอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ
ใช่ครับ
พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ หมูสับต้มเกี๊ยมบวยของชอเล็กมีกระเฉดตลาดพลูครับ ความอร่อยจริงๆอยู่ที่ความละเอียดครับ
มันมีเปรี้ยวเค็มแล้วมันจะหอมพริกไทยครับ
บอกเลยว่ารสชาติดีมากครับคุณผู้ชม
หกเดือนแรก
เป็นไง
คนเต็ม
บึ้มเลย
โดนด่าเละเลย
ทำไมอ่ะ
ครัวคุณต๋อย